ผมจะพยายามยิงและตั้งไอวอลเพราะว่าการเล่น1-1เราต้อง save ตัวเองนะ ถึงเราจะวิ่งไปเปิดเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะ ฮะ หมวกผมหาย เดี๋ยวผมจะ save ตัวเองนะในการยิงและตั้ง ice wall นะ ตั้ง ice wall ต้องพูดด้วยนะ ตั้ง ice wall ยิงไม่โดนก็ต้อง ice wall ไปก่อนนะ ตั้ง ice wall มันเหมือนแบบเรา save ตัวเองขึ้นไง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เอาเรื่องว่ะคนดูเอาเรื่องเอายิง เนี่ยเห็นไหมแต่ก็ยังโดนอยู่ดีเนาะ ผมจะ save ตัวเองในการยิงและตั้ง ice wall ครับ ตั้ง ice wall เอานะคนดู เขาพันยาแล้วอะ ปล่อยตัว เสียเชิงใช่ครับ ปล่อยตัวเสียเชิงครับ ตั้ง ice wall คือเอาให้เขางงนะ เนี่ย ice wall ice wall ครับ ice wall ครับ ขอบใจคนดูมาก ice wall ครับ ยิงไงก็ได้ให้ ice wall ครับ ใช่ปะยิงไงก็ได้ ice wall ปะ เนี่ยยิงไงก็ได้ให้ได้ ice wall เนี่ย จะตาย ตั้ง ice wall เร็วๆ ตั้ง ice wall ตั้ง ice wall ยิงไงก็ได้ขอให้มี ice wall ลง ไม่โดนก็ช่างเถอะเอาแบบเอาเท่ไปก่อนใช่ปะ เนี่ยแดงไม่ตายอ่ะคนดู ตึงไหมตึงไหมพอยิงตั้ง ice wall แล้วตึงไหมพี่ไม่ปล่อยตัวได้นะ พี่จะไม่ปล่อยตัวได้นะ พี่จะไม่ปล่อยตัวได้นะเห็นไหมพี่ทำได้ พี่ยิงทุกครั้งต้องตั้ง ice wall อ่ะเป็นกำลังใจให้หน่อยคนดู ขอสักคนละ100ใจ เป็นกำลังใจให้พี่นั่งตั้ง ice wall ต่อไป พอนั่งไป อ่านดีๆ ปล่อยตัวแล้วเสียถุย ปล่อยตัว <laughs> ไม่ใช่ พิมพ์อะไรของมันเนี่ย ปล่อยตัวแล้วเสีย ให้เราก็ไม่อ่านเลย อ่านแชทเลย